พอเพื่อนย้อนกลับไปดูครับ
ยกที่สาม
ผู้ปัญหาคาใจครับ โยธินเจอกับทางรณชัยครับโยธินฝ่ายน้ำเงินครับกำลังเดินเข้าหาอยู่ส่วนรณชัย ต.รามอินทรานั้นไซส์นะครับฝ่ายแดงถอยออกมาตั้งรับดักเสียบเข่าครับ ติดตามมาอยู่ตอนนี้คือยกที่3นะครับเพื่อนๆครับ ยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับต้อนรับกันไว้ครับเป็นสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับขอเพียงคนละ1ไลค์เท่านั้นนะครับ ศึกยูมวยบวกกลุ่มพลังใหม่ครับวันที่20เดือน6ครับปี2565ครับศึกใหญ่ที่สุดในน่าจะรอบปีเหมือนกันครับ ฝ่ายแดงคือนี่ครับเจ้าเจครับรณชัยครับฝ่ายน้ำเงินก็โยธิน FA Group ครับ ขุนเข่าคำชะโนดครับนี่ครับเดินเข้าไปพยายามจะคว้าคอตีเข่าครับ เพื่อนๆท่านไหนชอบใครนะครับก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาด้วยครับแล้วก็ดูไปพร้อมกันครับมองใครชนะครับมวยคู่นี้ พูดตามตรงนะครับรณชัย ต.รามอินทราไฟล่าสุดเขาก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจต้งปราจีนมานะครับส่วนโยธินนะครับก็ชนะคะแนนสมิงดำสจรบุญครับ ที่เพื่อนดูอยู่ตอนนี้คือยกที่3นะครับ ราคาน้ำเงินต่อ 7-4 ครับ อยู่น้ำเงิน 7-4 ครับช่วงต้นยกนี่มีเสมอแดงนะครับมีเสมอแดงนะครับช่วงต้นยกครับ ตอนนี้ยกที่3ครับ อยู่น้ำเงิน 7-4 ครับ มาครับเดินเบียดเข้าไปครับโยธินเตะซ้ายมาเจ้าเจ โยธินเดินพยายามจะไล่แขนหาจังหวะฟันศอกหาจังหวะตีเข่าครับ เหลี่ยมเข่านี่ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับมาครับโอ้โหเสียบครับ เรื่อยๆครับ ถีบขวาไป เตะขวาครับโอ้ยมืนโอ้โหตกใจเบิด ตกขมะนะครับเมื่อกี้ครับคนภาคเองก็ตกขมะครับเพื่อนๆครับ ตีเข่าซ้ายครับ โยธินเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับ รณชัยเองก็นี่ครับยืนสู้บ้างครับจังหวะนี้มาสู้เข่าครับปลายยกครับ เฮิร์ตชัยจะขึ้นครับมีศอกครับนี่ครับมาครับ ศอกขวาโอ้ย เร็วอยู่เหมือนกันนะครับศอกของเจ้าเจครับศอกไปก็ศอกคืนครับ ราคาเสมอแดงครับเสมอแดงครับ ดูเหมือนจะมีแผลแตกหรือเปล่าครับ เบียดเข้าไปครับโยธิน เบียดเข้าไปอีกเดินเข้าไป พยายามจะจับคอครับนี่ครับ เจเองก็สู้แขนนะครับ ศอกไปครับ อยู่แดง 5-4 ครับแดง 5-4 ครับ แดง 5-4 เสมอแดงประมาณนี้ครับ ปลายยกครับ ดูเหมือนจะต้านไว้ได้นะครับสำหรับการเดินของโยธินครับ รณชัยเองต้านไว้ได้นะครับความน่าเชื่อถือกลับมาที่เสมอแดงครับตีเข่าขวาโยธินตีเข่าขวาอีกหนึ่งที ดูเนื้อดูเน้นๆครับรณชัยก็โต้บ้าง โยธินเดินครับพยายามจับพยายามจับพยายามอยู่เสียบเข่าขวาครับ เสียบเข่าซ้ายครับแต่ว่าล้มลงไปครับสำหรับโยธินครับ ราคาอยู่แดงครับ แดง 3-2 ครับ ดูเหมือนจะคุมรุ่นพี่อยู่หรือเปล่าครับดูว่าจะรับไหวหรือเปล่าครับนี่ครับดูครับมีแผลแตกบริเวณคิ้วครับคิ้วขวาครับ เสียบขวาครับ ดูว่าใครจะได้ตีครับเสียบซ้ายครับโยธิน ขึ้นไหมตีซ้าย ตีซ้ายครับตีหน้าขาครับ ขยับครับตีซ้ายครับนี่ครับ โอ้โหตีได้อยู่นะครับราคาเสมอครับเสมอแดงครับเสมอแดงครับ เบียดเข้าไปครับเคลียร์ครับได้เหลี่ยมได้ทรงครับรณชัยมีแข้งซ้ายบังไว้ครับ โยธินเขย่าเขย่า หาจังหวะอยู่รณชัยยกซ้ายบัง ยกนี้มันแล้วครับ ตีซ้ายครับ โอ้ยตีขวาคืนเหมือนกัน เบียดเข้าไปครับเบียดเข้าไป รณชัยเองก็ มีรอดักเข่ารอดักแข้งครับโยธินพยายามจับคอครับ ตีขวาครับตีขวาล็อกคาครับ รณชัยพยายามแทงสวนขึ้นไปเหมือนกันครับ ยกนี้เร่งขึ้นมาดีครับสำหรับโยธิน โดดพยายามจะกระซวกเข่าครับสักกระโยงไปครับ ตีครับตีแนบๆครับ ตีบริเวณหน้าขา เบียดเข้าไปครับ นี่ครับฉีกออกมาครับเสมอเงินครับเดินดีครับเสมอเงินครับเสมอเงินครับ อยู่เงิน 2-1 ครับ ถือว่าเดินมาได้ดีนะครับตีครับนี่ครับตีได้ครับตีอีกครับ อาจจะอุ้มล่างตีนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการตีแล้วกันครับ รณชัยค่อยๆออกเหมือนเดิมครับเก็บอาวุธครับ เตะซ้ายนี่ครับมีแข้งครับมีแข้งซ้ายกันไว้ครับ โยธินเองค่อยๆเดินเบียดเข้าไป นี่ครับแข้งซ้ายรณชัย แข้งซ้ายอีกหนึ่งทีครับโยธินบอกมาเตะมาเลยติดบัง ขี่ไปครับเสียบเข่าซ้ายครับ เหยียดมือ 2-1 ครับ เตะขวาครับ พูดตามตรงถ้าดูตามสายตาแอดมินเองก็มองว่ายกนี้โยธินเองก็ได้เหลื่อมๆลูกเข่านี่แหละครับ รณชัยเองก็อาจจะยังไม่ได้ดูเหลื่อมมากครับ นี่ครับเพื่อนๆดูใครชนะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับมวยคู่นี้ครับหมดยกครับ เข้าตัวถูกออกตัวได้นะครับไปหาราคาออกตัวกันได้นะครับมวยพักยกระบบคอมพิวเตอร์ครับกดเพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับ @x285 ครับเป็นมวยพักยกราคามาตรฐานตามเวทีนะครับแล้วก็กีฬาอื่นๆครับแอดเข้าไปดูก่อนครับ @x285 ครับนี่ครับมีการท้าทายกันเกิดขึ้นครับ ยางแน่ยางแน่หนีไรหนีไร ยางมาตีแล้วแน่นะเจก็บอกว่าผม รอดักเตะครับพี่ครับผมอย่าให้ผมเดินเลยให้ผมย่างเลยครับ โยธินเองก็เหมือนจะไม่เดินครับ เอานะครับรณชัยมามีเบิ้ลแข้ง4 3 4 ทีครับ โยธินเองเตะขวาคืนครับเอาเตะขามาเตะขวามา ถือว่าชิงดำนะยก5นะเพื่อนๆนะ จะมีใส่กันอีกสักป้าบหรือเปล่าครับ เพื่อนๆมองยังไงมองใครชนะก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai นะครับถ้าใครที่ชอบมวยนะครับถือว่าใครที่รักมวยชอบมวย ก็มีบรรยากาศเสียงโห่เหมือนกันนะครับก็โห่แดงครับผมว่าหนีอย่างเดียวครับแต่ว่าราคาตอนนี้เนาะราคา ยกที่5ตอนนี้ก็ อยู่น้ำเงินประมาณ32ครับน้ำเงินประมาณ32ครับ เพื่อนๆมองใครชนะครับ มองใครชนะก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ มาครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเพื่อนๆครับ ให้ได้ดูกันไปเรื่อยๆครับ มวยคู่นี้นะตามสายตาผมมองว่า คือถ้าบอกว่าชิงดำยก5เนี่ยมันจะมีจังหวะที่เจ้ารณชัยเปิ้ลแข้งทีๆ นะครับตรงนั้นอาจจะเป็นการตัดสินหรือเปล่าครับถ้าพูดถึงเรื่องกฎกติกาการตัดสินนะผมเคยคุยกับอาจารย์ยงศักดิ์ ณ สงขลาซึ่งตอนนี้เขาใช้กติกานี้อยู่เขาบอกว่า ใครที่ทำให้คู่ต่อสู้เจ็บมากที่สุดนะครับก็จะเป็นฝ่ายชนะไปครับ อ่ะมาดูครับ ยังไงกรรมการบอกคำว่าตีกันเล็กน้อยนะครับ ในช่วงยก3เนี่ยก็โยธินมันไม่ได้ดูเหลื่อมมากนะพยายามเข้าไปตีแต่ว่ารณชัยเองก็พอจะต้านเอาไว้ได้นะครับแต่ว่ายก4เนี่ยช่วงไปปลายกลางยกไปหาไปปลายเนี่ยก็ดูเริ่มจะเคาะได้นะครับอาศัยลูกความขยันครับ แต่ว่าช่วงยก5นะมันจะมีจังหวะที่ รณชัยเองเตะทีๆไป 3-4 ดอกครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ อาจจะแบบยังไงอะ อย่างไรก็ตามครับก็ผลการตัดสินก็คงขึ้นอยู่กับคณะกรรมการครับ เพื่อนๆมองใครชนะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับนี่ครับเต้นแข่งกันไปครับ ส่วนตัวถ้าพูดกันตามสายตานะครับถ้ามองดูความขยันนะถ้าใครชอบมวยขยันออกอาวุธนะครับ ก็คงเป็นโยธินนะครับผมให้โยธินนะถ้าเรื่องความขยันแต่ว่าถ้ามองรณชัยชนะแผลไหนนะครับรณชัยก็คงจะมาเบียดชนะยก5ลูกเบิ้ลแข้งทีๆหรือเปล่าครับ ประมาณนั้นนะครับดูครับ กรรมการเก็บไปคะแนนครับ เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ก็อาจจะพอทราบผลกันไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าดูตามคลิปนี้นะครับเพื่อนๆดูใครชนะครับ หยิบใบคะแนนครับรวมๆครับ แดงครับ คืออย่างนี้ครับคะแนนเป็น 49-48 นะครับเสียงแรกนะแล้วก็เป็นเสียงแรกเสียง2เนี่ย49 48 ทั้ง2คนแต่ว่าอีกคนนึงจะให้ 48 49 นะก็คือให้ทางโยธินชนะคนหนึ่งนะครับอีก2คนให้รณชัยชนะครับพอไม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับรับข่าวสารมวยใหม่ๆกดติดตามช่อง Sor phattanachai ครับพี่น้องครับ